สำหรับใครนะครับที่อยากจะฟาร์มเกม LINE Rangers หรือเกมที่มีระบบ auto แต่ไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทผมขอแนะนำ UgPhone แอปพลิเคชันที่เช่ามือถือ สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้น และก็สะดวกมากขึ้นอีก UgPhone เป็นแอปพลิเคชันที่อยู่บนระบบคลาวด์นะครับ มือถือเครื่องหนึ่งที่สามารถทำให้เพื่อนๆเปิดบอท auto ฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าจะปิดมือถือหรือปิดคอม ปิดเน็ตไปแล้วก็ตาม ตัวเกมก็ยังจะฟาร์มให้เราอยู่นะครับ ซึ่งมันเหมาะมากๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้ เพราะกลัวแบตจะเสื่อม ไม่อยากเปิดคอมทิ้งไว้เพราะกลัวจะเปลืองไฟ UgPhone ช่วยตอบโจทย์ตรงนี้ได้ดีมากๆเลยนะครับ
ใครที่อยากจะใช้งานตัว UgPhone ก็สามารถเข้าไปใน Play Store และสามารถพิมพ์ไปได้เลยนะครับว่า UgPhone ก็จะเจอตัวแอปก็สามารถกดดาวน์โหลดได้เลย ในระบบของ iOS ก็พิมพ์ไปใน Apple Store ได้เลยนะครับ ก็จะเจอตัว UgPhone เหมือนกัน ใครนะครับที่อยากจะเติมเกม LINE Rangers ราคาถูกนะครับ ขอแนะนำแมงปอเลยนะครับ เติมถูกกว่าเติมเองแน่นอนต้องแมงปอเท่านั้นนะครับ สนใจแอดไลน์แมงปอไปได้เลยนะครับผม สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม LINE Rangers นะครับ อยู่กันในช่อง Nueng GTC ในคลิปนี้นะ ก็ถึงเวลาแล้วนะครับสำหรับ ID รองจริงจัง V2 เป็นสายฟรี 100% นะฮะ อันนี้คือเล่นแบบสายฟรีเลยนะแต่มีการวางแผนในการเล่นในระดับหนึ่งนะฮะอ่ะถึงเวลาอะไรนะฮะ ก็หน้าปกคลิปเลย ผมจะมาเปิดตามล่าหา Brownช้างนะฮะเพราะว่าผมเนี่ยเปิดเรียกได้ว่าเปิดเล่นไป แล้วก็มีอัดคลิปเปิดไปด้วย 5/7 ซึ่งผมเหลืออีก 2 ครั้งเท่านั้น ผมจะได้กล่องการันตีนะ และผมก็เก็บรูบี้ครบ 600 รูบี้แล้ว ก็คือเราจะเปิดทั้งหมด 2 ครั้งนะ เพื่อหาตัว Brownช้างกันนะจริงๆเนี่ยรูบี้ผมมีประมาณ 300 กว่าบี้เนาะ แต่ที่ได้เพิ่มมาก็ส่วนใหญ่ก็คือการที่ผมไปไล่ทำตัวละครกีกี้นะ นี่พวกกีกี้เนี่ยทำตัวกีกี้ให้ max เห็นไหม max เป็นสีแดง ตัวละ 5 รูบี้นะ 10 ตัว 50 20 ตัว 100 รูบี้ 40 ตัว 200 รูบี้ 60 ตัว 300 รูบี้ ประมาณ 60-70 ตัวที่ผมไปไล่ทำตัว max นะก็เรียกได้ว่ามาฮะ มาลุ้นกันนะ คือจริงๆเนี่ยผมจะรอวันเสาร์ก็ได้นะ แต่พอดีแบบตู้อัพไอ้นี่มาพอดีเนาะ ตู้เพิ่มโอกาสมาพอดี ก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าผมจะได้ไหม แต่ก่อนที่จะเปิดรูบี้ผมมีตั๋วอยู่ 20 ใบ ขอลุ้นตั๋ว 20 ใบก่อนนะถ้าออกก็ดีจะได้เอารูบี้ไปเปิดเกียร์ <laughs> นะซึ่งถ้าผมได้มาเนี่ยผมก็อาจจะยังปั้นไม่ได้นะครับ เพราะว่า ID รองจริงจัง V2 เนี่ยกบม่วงถือว่าหายากนะ มีอยู่ 3 ตัวเอง ถ้าได้มาผมอาจจะต้องแบบพยายามหากบให้ได้เยอะที่สุดนะ เพราะว่าผมปั้นแสงมืดไป 2 ตัวแล้ว ก็คือลุงหนวดกับสล็อตนะ ซึ่งลุงหนวดกับสล็อตเนี่ย ถ้าพูดกันตามตรงเนาะก็คือ มันเป็นจุดที่เรียกได้ว่า กบม่วงมันใช้ไป40ตัวแล้ว ID ใหม่อ่ะแล้วเป็นสายฟรีไม่เติมอ่ะมันหายากนะการที่จะหาก็คือรอเกมแจกไม่ก็เปิดตู้กบหรือไม่ก็หอคอยซึ่งหอคอยตอนนี้ผมเริ่มติดแล้วเล่นไม่ผ่านแล้วก็เลยกบม่วงหาไม่ได้ นะแต่ก็เล่นเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวมาแลกจากตรงนี้นะตรงนี้ก็ยังไม่ได้แลกเดี๋ยวก็มาไล่แลกนะ อ่ะนี่นะอีกตัวหนึ่งแต่ก็ไม่ครบหรอก20ตัวเปิดเก็บไว้ก่อนตัวละครเก่งนะอ่ะมาฮะ ตัวละครเก่งเก็บไว้ก่อนจะได้ไม่ต้องไปหาที่หลัง มาครับ Brownช้างขอแบบตึงๆมาครับ นะคือต้นเดือนเนี่ยผมเปิดหลาย ID มากนะครับไม่ออกและหมดเยอะ ID หลักนี่เยอะมากๆไม่มาจริงๆนะคือแบบ เดือนนี้มันไม่ใช่เดือนของ 1 GTC จริงๆอะครับเพื่อหา Brown อัศวินเอ้ยไม่ใช่ Brown อัศวิน <laughs> Brown ช้างนะไปติดกับเมื่อวานนะ Brown อัศวินนะ ไม่มาจริงๆนะครับไม่มาผมเปิดพยายามแหละออกน้อยมากเลยไม่ค่อยออกด้วยนะฮะโอ้โห Brown พเนจร มาครับอีก10ตัวสุดท้าย นะถ้าออกเร็วๆเราจะได้เก็บบี้ไว้ทำอย่างอื่นนะครับเนาะนี่มันก็ใกล้ที่จะโคราโบมาแล้วนะครับนี่ประมาณวันที่21นะ ก็อีกประมาณ ไม่เกิน กี่วันนะประมาณ10วัน11วันอะไม่เกิน10วันอะนะเนี่ย9วันนับจากตรงนี้แล้วกันไม่เกิน9วัน10วันเนี่ยเดี๋ยวโคราโบใหม่ก็จะมาแล้วเนาะ โคราโบก็จะมาแล้วนะครับก็เรียกได้ว่าใครที่ได้ตัว Brown ช้างตั้งแต่ต้นเดือนก็มีระยะเวลาในการเก็บตั๋วกาชาเพื่อไปเปิดโคราโบก็ได้นะหรือว่าจะเก็บบี้ไปเปิดเกียร์เดือน4ก็ได้นะครับโอ้โหไม่มาจริงๆนะอ่ะถึงคราวรูบี้และขอ300รูบี้แรกยกเลิก7ที Brown ช้างจงมา1 2 3 4 5 6 7และกดทีที่8มาครับ Brown ช้างอาจจะต้องเรียกด้วยรูบี้ตั๋วไม่มาต้องเรียกด้วยรูบี้มา Brown ช้างออกมานะครับหัวหน้ากะลาสีเรือหันนะฮะตัวแรก มาร์เมโล เทพีอ่างอาบน้ำ เจมรถศึกครับผม โอ้โหราชินีดวงใจ เอ้ย ผมได้อลิสเบิลได้ยังไงเนี่ย โอ้โห คือ วงการเกม LINE Rangers นะครับ ผมไม่กล้าเปิดกล่องการันตีเลยว่ะ เห็นแบบนี้มานะ โอ้โห อ่ะ ต่อครับ อีก 300 รูบี้เราไม่นับละ ผมกดยกเลิกตามใจแล้วกัน <laughs> โอ้โห เงียบกริบเลยนะฮะ 300 บีแรก มาครับ Brownช้าง ID รองจริงจัง V2 สายฟรี จะได้มีตัวละครเก็บไว้ปั้นในอนาคตนะ จะได้เกิด มา โอ้โห เทพีโคนี่นะฮะ โจรสลัดอวกาศมูล โอ้โห เทพีโคนี่ เหมือนผมเพิ่งอ่านชื่อไปเมื่อกี้นะ นี่ผมเปิดตู้ 11 ปีหรือเปล่า แต่แค่ โอ้โห แปลกๆละ แปลกๆ อันนี้ผมว่าแปลกๆละ โอ้ เรียบร้อยฮะ โอเค นะฮะ เราจะกระโดดกันกี่ทีดี โอ้โห เอากี่ทีดีวะ ขอแบบ เลข 9 แล้วกัน 9 ที 1 2 3 4 5 6 7 8 ID สายฟรีจริงจัง 9 และเตรียมที่จะกดมาบาวช้าง โอ้โห มูลสมุไร ID สายฟรีครับ ก็ ได้มูลสมุไรนะฮะ ตามที่เห็นนะ ก็อย่าเพิ่งไปท้อนะฮะ ID สายฟรีเปิดไม่ได้เล่นตัวเก่าไปก่อนนะครับ ไว้โอกาสหน้าที่ตัวละครบาวช้างกลับมา ค่อยเก็บตั๋วเก็บบี้ไปเปิดได้นะ เพราะว่าตัวละครแสงมืดเนี่ย กลับ เขาเรียกอะไร กลับเหมือนพูดผิดพูดถูกเลยนะ <laughs> เพราะตัวละครแสงมืดเนี่ย อนาคตเนี่ยจะมีการกลับมาให้เปิดเนาะ แต่ถ้าเป็นโคลาโบเนี่ยไปแล้วไปเลยนะ ไปแล้วไปเลย ไม่กลับมาให้เปิดนะฮะ ก็คลิปนี้ประมาณนี้ละกันนะฮะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ก็ขอบคุณนะฮะทุกคนที่เข้ามารับชมจนจบนะฮะ ก็ <sighs> นะลองคอมเมนต์ไว้ได้นะว่าผม เกลือคนเดียวไหม หรือว่ามีเพื่อนเกลือนะ 5 ตั๋ว 10 คนที่เปิดได้ 5 ใบ 10 ใบ ไม่ต้องพิมพ์นะฮะ <laughs> ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ